ไง ฉันชื่อมิลล่า และนี่คือสัตว์วิเศษของฉัน Morphle เขาสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ สวัสดีค่ะ คุณตำรวจฟรีซ ว้าวมาทำอะไรที่นี่แต่เช้าคะ
แค่รีบอยากมารับเธอน่ะไปกันเถอะ
เดี๋ยว จะพามิล่าไปไหน
ฉันจะพามิล่าไป ที่คุก
มิล่า จักรยาน มิล่าติดคุก Morphle ต้องพามิล่าออกไป ถ้า Morphle ช่วยคุณตำรวจ คุณตำรวจก็จะปล่อยมิล่า เฮ้ทิ้งขยะผิดที่ Morphle เขียนใบสั่งให้
อะไรนะทำไมฉันถึง นี่ไม่ใช่ใบสั่งของจริงนี่
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่นะ
Morphle อยากช่วยตำรวจมากกว่านี้
ไป บอกให้ไปไงออกไปจากสวนหน้าบ้านฉัน เธอมาทำอะไรที่นี่ Morphle เธอจะทำอะไร
คุณใจร้ายกับพวกนก Morphle รถตำรวจขอพาคุณไปที่คุก
เธอจะจับคนเข้าคุกแบบนี้ไม่ได้ Morphle
ไม่นะ
อะไรน่ะ <laughs> มันตลกดีเหมือนกัน
โอ้ ให้ตายสิ
ทิ้งขยะเรี่ยราด
<laughs> โอ้โหเยี่ยมเลย <laughs>
โอ้ยางของฉันหายไปไหนหมด อะไรเนี่ยใบสั่งทิ้งขยะผิดที่
โอ้
คุณจะอยู่บนหญ้าไม่ได้
นี่คือหญ้าในสวนสาธารณะนะ ฉันควรจะ
Morphle ขอเขียนใบสั่ง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เด็กสมัยนี้
<laughs> เยี่ยมเลย สนุกจริงๆ
สนุกมากค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอจะได้จำให้ขึ้นใจว่า อย่าทำผิดติดคุก
อย่าทำผิดติดคุก ฮะ Morphle
มิล่า ไม่ติดคุกแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ ฉันไม่เคยติดคุก คุณตำรวจฟรีซช่วยแนะนำสถานีตำรวจให้ฉันด
อู๋ Morphle อยากช่วยมิล่า Morphle จึงพาฟาเดบูสมาเข้าคุก
อะไรนะ ไม่ได้ เธอจะจับคนเข้าคุกเลยไม่ได้นะ Morphle <laughs> วันนี้ฉันสนุกกับเธอมาก เจ้าสีแดงตัวน้อย
อ้าว
<laughs>